สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประภัสสรแก้วมะ นักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทย ชั้นปีที่สาม มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาท่องสรภัญญะนะคะ ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับตำนานรอยพระพุทธบาทเวินปลานะคะ จะมีเนื้อหาเป็นยังไงก็ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ ฟังก่อนท่านทั้งหลาย ท่านหญิงชาย หยุดฟังก่อน หยุดฟัง ตำนานเมืองนครที่แต่งเป็นกลอนให้ท่านได้ฟัง ตำนานรอยพระพุทธบาทเลื่องลือราษฎร์ในนคร คนมากราบไหว้ขอพรรอยพระพุทธบาทเวินป่า ตั้งอยู่วัดพระบาทเวินป่า ในอำเภอท่าอุเทน ได้มีคน มาพบเห็น จึงได้เป็นเรื่องราวตำนาน บัดนี้จะได้กล่าวถึงเรื่องราวตามตำนาน รอยพระบาทนามเรียกขานชื่อเวินป่าของพระองค์ เมื่อครั้งพระพุทธองค์ ผู้ดำรงเป็นศาสดา รู้แจ้งอภิญญา สิ้นทุกข์หาถึงนิพพาน มวลหมู่พญานาค อยู่กันมากเมืองบาดาล ใจคิดนมัสการฟังคำสอนพระสัมมา พร้อมพญาปาปากคำจิตน้อมนำศาสนา จำแลงแปลงกลายมาขึ้นไปทูลเชิญนิมนต์ พระองค์ทรงเมตตาเทศนาพระสัจธรรม ให้มีบุญ คอยหนุนนำดับทุกข์ร้อนสุขสำราญ เมื่อพระองค์เสด็จขึ้นมาเหล่าพญาปาปาคำ จึงขอ ให้พระองค์ทำสิ่งกราบไหว้ไว้ให้บูชา พระองค์เลยประทับรอยพระบาทไว้บนหิน คนทั่วทุกท้องถิ่นแห่กราบไหว้หินก้อนใหญ่ รอยพระบาทเวินป่านั้น สาธิตมันในวังวน สาธุชนน้อมกมลไหว้วันทาถึงพระคุณ บัดนี้จะขอลาที่กล่าวมาก็พอสมควร ให้ทุกท่านคิดทบทวนว่าเราควรช่วยกันรักษาว่าเราควรช่วยกันรักษา ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังค่ะ